สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเดินทางมาที่วัดปู่สี่สิบนะพี่น้องมื้อนี้อ่าเพิ่นเทถนนพี่น้อง เทถนนจากวัดลงมาศาลานะครับข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีมีเจ้าภาพบ่แม่ มีเจ้าภาพเพิ่นเป็นเจ้าภาพบ่
มีจ้ะ
เจ้า
มันมีเจ้าภาพ
เหลือ
พหัสพหัสว่านาพหัสเด้อ
ครับ
ตรงว่าดิพหัสเด้อเห็นว่าไป
<laughs> อ่าตอนตอนนั้นเป็นมิตรภาพเป็นป่ะครับ อ๋อ ครับ อาจจะภาพเทถนนพี่น้องนะครับ
เฮ็ดบุญนา
ของบ้าวเทาวะแม่ <laughs> เอางวดนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลไงมาเบิ่งคุณแม่ คุณแม่
พหัสเฮ็ดดอกก็
เอาเป็นจังไดกุ้งคือโพดคือพ่อคักแท้กุ้ง
ปาด นี่ไหม
เออ
ผู้ใดเอามากุ้งนี่แม่คือโพดคักแท้
ปาดปาดปาด
ย่าแม่ผู้เว้าอยู่เอามา
ไหนบู พี่น้องเอามา
คุณ เอาคุณยาย ไปสอนมาบ่หรือมาแต่ใส่
ใส่แหม
แม่สินเอาลงมากับแม่จุ๋ม
แม่สินบ่ โอ้
แม่น
เออ พี่น้อง
เอาเบิ่งได้พี่น้องการทำครัว
นี่ครับ อ่า
หลายคน
นี่ครับมีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลย
มือนี่เป็นเป็นตัน
มีแต่ มีแต่สาวรุ่นแรก <laughs> เนี่ยครับสาวรุ่นแรกบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ผู้งามๆสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเป้าเทา สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาเป้าเทากับมาได้สามารถ
ครับ
ซอยงานมือนี่
อ่า มื้อนี้อาจจะบ่ได้เอา มื้อนี้อาจจะบ่ได้เปิดอ่าเปิดดวงให้ได้อพี่น้องเด้อมือหลัง นะครับมื้อนี้ปูเพิ่นอาจจะยาก
เนี่ย
นะครับเนาะ ครับมือหลัง
บ่โดนดอกหลังเสียงอะมาอยู่ได้คือเก่า
มืออ่ามือหลังจังจะเปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อจังจะเอาไล่ซื้อให้ปูเปิด
ปาด
เปิดดวงให้
ยาย
จ้า
กุ้งบ่ดิ
ย่า
จ้า
เอายาย
ปาด
ผมถามในฝันดีเนี่ยบ่
โอ้ย
อืม
บ่บ่ยังยัง
เฮ้อคุณแม่ผู้ใดฝันดีเนี่ย
คุณยายเพิ่นกำลังเฮ็ดกุ้งสดสด
บ่ฝันบ่ยาย
กุ้งเต้น
โอ้บ่ฝันว่าซั่น
เอาน้ำบัว
อันนี้ตะเกาผู้ฟักป่าต้องเพิ่นฝันคิว
บ่คุณยาย
ทุกงวดตัว
โอ้ เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้งให้ เอฟ ซี เบิ่งกุ้งนะคุณแม่
จ้า
ปาด
ข่อย
เอา
ข่อยก็ฝันคิวอยู่เด้
ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่า
ฝันว่ามันหนีมันมาสองตัว
ข้าเจ้าไอ้เทนะครับ เทพื้น เทถนนนะพี่น้องเด้อนะครับผม สาธุบุญน้ำเนาะครับสาธุบุญ นะครับ นะครับ นะครับเทเทถนนนะพี่น้องเด้อครับจาก นะครับด้านหน้าลงมาข้างหลัง ครับท่านผู้ชม ก็เป็นทีมงานชาวบ้านครับ ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เด้อค่ะมื้อนี้มีการทำบุญเด้อห้าบาทสิบบาทบ่ได้รับจ้าง
นะครับใครอยากนะครับเนาะร่วมทำบุญได้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เอานะครับท่านผู้ชมจังไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ ร่วมเทพื้นถนนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เอานะครับมาเบิ่ง น้ำกันอันนี้พี่น้องนะครับเนาะ
แมน
ครับร่วมเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ร่วมแมน
อ่าอ่านี่ครับผมร่วมเป็นเจ้าภาพ นะครับเทพื้นถนนนะครับวัดปู่สี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เพิ่นก็มีเจ้าภาพอยู่ครับแต่ว่าจะเพิ่นเทแต่แต่ถนนนี่ลงมาเท่านั้น นะครับ
จากนาสาราไง
จากหน้าศาลาลงมานะครับแต่ว่าปูก็จะเทเท
ค่ะ เทลงขั้ว
เทเหมือนนะครับเทลงขั้วพร้อมท่านผู้ชมนะครับ
ลงขั้วยังอีกยังยังขาดยังขาดแรง
ยังขาดอยู่เนาะ
แมนยังขาดแรงกำลังทรัพย์
อ่า ครับ
แมนผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ
เอาพ่อเพชรอ่าเอาท่านผู้ชมนะครับ สายบุญนะครับพี่น้องสายบุญเฮ้านะครับ อ่า เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะพี่น้องเนาะ เจ้าภาพร่วมกันต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนี่ครับเทถนนลงมาจาก
โอเค
จากศาลาใหญ่ลงมานะครับก็จะเทบริเวณ โรงครัวนะครับปูกันยังโรงครัวกันยังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ยังหลายอยู่ค่ะยังหลาย
โรงครัวยังไม่ได้เท โรงครัวขึ้นแต่โค้งนะครับขึ้นแต่โค้งกับหลังคาไว้ นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายโรงครัวให้เบิ่งน้ำนะครับท่านผู้ชม
ค่ะถ้าผู้ใดโอนเขามาแล้ว อ่าสิโอนเท่าไรเท่าไรอยากมีรายชื่อหรือว่าอยาก
เอา นะครับ เอาท่านผู้ชมก็เป็นชาวบ้านนะครับมาร่วม ร่วมแรงร่วมใจกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับก็เป็นชาวบ้าน นะครับนะครับถนนกระเทนะครับเทจากนะครับด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะลงมาถึงศาลาด้านหลังนะครับบริเวณนี้พุกปูก็จะเทอีกท่านผู้ชม นะครับก็จะเทอีกนะครับผมหลักก็จะมีโรงครัวนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปทายให้เบิ่งน้ำ นะครับโรงครัวนะครับ อ่า นะครับแจ้งสายบุญนะพี่น้องเด้อสายบุญเฮ้าสายบุญ นะครับอ่า
สร้างกับบ่ได้จ้างเด้อพี่น้องแรงงานถ้าบ่ได้จ้าง
อืมมีแต่ชาวบ้าน
ช่วยกันเองค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันเองเป็นบ่คะแม่นี่
แมนแมน แรงงานไม่ได้วานไม่ได้จ้างเด้อค่ะช่วยช่วยกันทั้งนั้นเลย
ชมว่าบุญน้ำกันนะคะ
<laughs> สร้างมืออาชีพ
สร้างกันบางคน
อืม
เดี๋ยวพ่อเพชรสิเข้าไปปาดซอยดอก
นะครับ
จัง
เอา นะพี่น้องเนาะ เอาพ่อเพชรเอามาขึ้นหน้าจอยจักหน่อย
หมดอัน
อ่า
หมดแล้วหมด
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
อ่า เอาท่านผู้ชมด้วยครับเด้อนะครับอ่าเป็นเจ้าภาพนะครับเทพื้นน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับเทพื้นถนนแล้วก็จะมีเทโรงครัวนะครับท่านผู้ชม อ่าสายบุญครับน้องพี่น้องเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นเบอร์ธนาคารกรุงเทพของปูสี่ศูนย์นะคะ
อันนี้ครับของปู อ่าของปูครับท่านผู้ชม
โอ้ยกรุงไทยกรุงไทย
อ่าของปูนะครับ
กรุงไทยไปได้ก็ว่ากรุงเทพเนาะไม่คั่วก็ได้
แคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณครับพ่อเพชร
บ่ต้องผ่าน
บ่ต้องผ่านแอดมิน
บ่ต้องผ่านแอดมินโทรเขา
อ่าบริพารแอดมินนะครับ
บ่ต้องผ่านแอดมินส่งตรงปูสี่ศูนย์เลยพี่น้อง
อ่า
แมน ส่งส่งปูสี่ศูนย์เลยค่ะ
เอานะครับ เดี๋ยวผ้าไปเบิงโรงครัวนะครับโรงครัวนะครับที่ปูจะเทพื้นต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะครับสาวรุ่นแรกนะพี่น้องเนาะมีแต่ผู้งามๆผู้สวยๆ นะครับรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ นะครับผม
ที่จำ
คุณแม่เพิ่นกำลังเรียกกุ้ง
โอ้จำได้บ่เท่า
นะครับ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อ
แม่กุ้งคือบ่เต้นบ่มีเพลงบ่คือบ่เต้นกุ้ง
ย่านบ่เต้นบ่เต้น
บ่มีบ่มีเพลง
บ่มีเพลง
จ้า
บ่มีเพลงมันก็สิ
อ่า เอานี่ครับมาถ่ายเบิงโรงครัวให้เบิงน้ำนะครับด้านนี้ที่ปูจะเทนะครับ เอฟ ซี อ่าคนจะเห็นนี่ครับบริเวณโรงครัวด้านหลังจะย้ายออกให้เป็นสัดเป็นส่วนพี่น้องจากตรงนี้นะครับเนาะมันอยู่ติดกับกุฏกับศาลามันบ่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมาด้านข้าง นะครับท่านผู้ชมด้านข้างนี่ครับ ด้านข้างนี้นะครับอ่านะครับเหลือเทพื้นนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่ครับด้านหลังนี้ก็จะทำเป็นโรงครัว นะครับปูก็จะเทพื้นมานี่
พื้นเทิงตะไคร้ค่ะนั่นละตะไคร้มันก็สิก่อขึ้นเฮ็ดตะไคร้อ้อม
นะครับเนาะ อ่า อืมแต่เฮ็ดตะไคร้อ้อมให้เป็นสัดเป็นส่วนนะพี่น้องเด้อ
หมาแมว
นะครับญาติโยมมาทำบุญมาหยังก็จะได้มีโรงครัวมีหยังไว้ต้อนรับพี่น้องเป็นสัดเป็นส่วน นะครับ อ่า เอาเป็นจังไดฝันดีเนี่ยบ่ไม่ครัวก็ได้ ฝันดีนะบ่
ฮะดีอยู่ดิดีอยู่ฝันดีอยู่งวดสิมานี่ก็สิบ่ได้อีกอยู่บ่
ฝันดีบ่ ดีอยู่ติ อืม บ่งวดเมื่อกี้ได้ยุนบ่
ได้อยู่หังบ่ได้หลายมันอันดี
โอ้มันอันเนาะอืม
ว่าสิเอาทั้งบนทั้งล่างอยู่แหม
มันบ่
แต่ว่าเลขวันคู่มันบ่ออกหรอกว่าเนาะ
เออ เออ
บ่สู่ตัว
ผมก็คิดว่ามันจะออกอยู่ที่วันคู่ก็ได้
เนาะ
เออ
แต่ว่าปีกายมันบ่ออก
เออ
ปีกายมันบ่ออกเนาะบัดนี้ก็บ่ว่าบ่ซื้อแล้วที่จริงเฮ็ดไว้มันซื้อสิซื้อนั่นล่ะแต่ว่าบ่ซื้อ
อืม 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 งวดนี้ได้ไปงวดนี้
นะ
งวดนี้
ก็เฮ็ดไว้มีแต่เลขติดนั่นล่ะ
เลขติดบ่เอาบ่จับคู่ฟันให้จักคู่สองคู่ได้บ่
แม่น
เอาซีมก่อนให้เพิ่นแม่ครับไอ้แม่ครัวเพิ่นซีมก่อนท่านผู้ชมเออเอาเอา
ไอ้ซิมกันเด้อ ซิมต้มปลาก่อนมันเย็นแล้วแหม
อ่า แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงพอดีเพิ่นโชคดีงวดที่แล้ว มาฟังงวดนี้เด่นตัวใดก็
ศูนย์หนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
เอาจับคู่ให้จักคู่สองคู่ดู
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่งเอาท่านผู้ชมนะครับหาให้ได้
แต่ว่าแปดเก้านั่นก็มีแต่ว่าหัน ตัดออกว่ามันออกแล้ว
ตัดออกอืมอ่ะแปดศูนย์แปดหนึ่งเอาท่านผู้ชมแปดศูนย์แปดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อล่ะตามที่เฮ็ดไว้เนาะทุเทียมันก็เข้าอยู่ว่ะ
อ่า เอาท่านผู้ชมหาได้โชคนะครับเนาะเอา เอฟ ซี ครับสาธุบุญน้ำเด้อนะครับร่วมกันนะเป็นเป็น
นั่นละคันโชคมานี่ก็มาเฮ็ ซอยกันเลยดิ
อ่าเฮ็ดซอยกัน
มื้อนี้เพิ่นเทบ่ค่ะนี่
โรงครัว
บ่บ่เท่
บ่ได้เท
อันอันของเพิ่นมันเป็นเจ้าภาพเฉพาะถนน
อืม
ค่ะ
อืม
ของเฮาบ่ทันได้มีงบ
อ่า ของของเอนั่นมีเจ้าภาพเนาะ
แม่น
อ่า
ตัวตัวนั้นมีเจ้าภาพตัวนี้ยังว่าหาเจ้าภาพอยู่
อ่าเนี่ยครับท่านผู้ชมปูกะ หานะครับเจ้าภาพเทเทพื้นโรงครัวหลักกะเฮ็ดนี่แหละครับผม
นี่แหละคือจังเฮาคั่วปลาคั่วหยังมันมันมันเหลียวมันมันดูบ่ดีนะ
นะครับ อ่า แม่มัน มันดู
บ่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ
แม่นเข้ากับสิมา
อืม
ค่ะ
เฮ็ดทางนี้กันมีแขกมากก็สิ
ครับ อ่า นะครับ
ยกออกไปต้อนรับเพิ่นสินะเฮาบ่ต้องอั่นมาให้เขาเจ้าเหลียวเห็นน่ะนะ
เห็นไหมครับทีมงานชาวบ้านทีมงานคุณแม่คุณยาย นะครับบ้านเฮาขันมีงาน
อันนี้เพิ่นมาเหลียวเห็นเนาะ
ก็มาซอยเหลือกันทั้งสิ้นแหละครับท่านผู้ชม
เฮ็ดหมองบังหมองลีให้เพิ่นแหน่ซั่นดอก
อ่าเอานี่เด้อนะครับน้องยังขาดตรงนี้แหละครับโรงครัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับถนนปูก็จะเทด้านหน้าอีกเทอีกหลายอยู่ท่านผู้ชมนะครับสายบุญสายบุญเฮานะครับอืม
กันนี่ล่ะ กับนาศาลา
ประกาศได้บ้างเขา
ครับ
เพิ่นนั่นล่ะ
อ่า
ประกาศซอยกัน
อ่านะครับผม
เพราะว่ามันมันมันยังหลายอยู่
ตามที่ลงไห้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมร่วมบุญเป็นเจ้าภาพน้ำกันได้อืม
อัน
มันมันสิโค้งมานี่มันสิ
นั่ง
จะโค้งบ่ไม่สินแม่นครับ
เบิดหลายอยู่เนาะ มันสิเบิดหลายอยู่
หลายหมดหลายอยู่ครับทั้งพี่น้ำที่พี่น้ำ
อัน อันนั้นเพิ่นเพิ่นโอนมาแสนหนึ่ง
อืมเจ้าภาพเจ้าภาพเป็นแสนหนึ่ง
มันเลยมาอันแม่น แม่น
อืม
บัดนี้เฮาก็สิโค้งโค้งมาให้หาลงครัวพี่เพราะว่า
ครับ อืม
อันพออันพอเส้นอุดรเพิ่นก็หาอยู่แต่ว่ามันบ่มันบ่ทัน
ครับบอก อืม
มันบ่พอ
แม่นบ่ล่ะ มันบ่พอบ่แม่นบ่ทันมันบ่พอ
อืม อืม อืม
เพิ่นก็ซอยเฮาอยู่พอเส้นอุดรก็ได้แต่ว่ามันก็บ่พอเฮาก็ต้อง
อ่า ครับ อ่า
หมอนี่มันแล้ว
หาแรงงานซอยให้เอฟ
อ่าเอาซอยกันนะพี่น้องนะได้บุญ
ซี แม่น
อ่าแล้วแต่จิตศรัทธาดอกพี่นะครับท่านผู้ชม
จุ่มมันเฮ็ด
นะครับ
ระวังเด้อลูกเอ้ย
นะครับอันนี้ด้านนี้เป็นโรงครัวพี่น้องเดี๋ยวเบาเท่าจะถ่ายให้เห็นนะ ท่านผู้ชมอันนี้พึ่งเพิ่นพึ่งเทนะพี่น้องครับอันนี้เจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นมีงบมานะครับเจ้าภาพเพิ่นเทพเทพื้นถนนลงมานะครับผมอ่า นี่ครับโรงครัว นี่ครับหนึ่งท่านได้เทได้พี่น้องเด้อ นะครับผม เอาสาธุบุญน้ำครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ